ดา พี่ฝนซื้ออะไรมาลูก วันนี้พี่ฝนเข้ากรุงเทพมา Look at this. You like this? You like ค่ะ ขนมลูกขนมอันดาเนี่ย You like? มามี่ซื้อเสื้อมาลูก You know ซื้อจาก K Village อันดา Look at this. Look at this. เนี่ยเดี๋ยวมามี่จะทำอะไรให้ดู นี่ดูอะไรนี่เชือกจูงลูก มา เดี๋ยวกันนะมามี่ยังไม่รู้เลยว่าใส่ไง ใส่ไงวะเนี่ยมามี่ใส่ไงวะ แย่แป๊บหนึ่งแป๊บนะ Up ดิ up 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 มาอันนั้นมา up up yeah ขอดูหน่อย Yeah ขอดูหน่อยลูกเอ๊ะใส่นี่ปะวะเอาช่วยมามี่หน่อยลูก ช่วยมามี่หน่อย Yeah ช่วยมามี่นิดนึง โอเค มามามี่ลองกันลูก มันพอดี พอดีหุ่นเซ็กซี่ของหนูหรือเปล่า Yeah อ้าวไหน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 ขอ no yeah I know, I know, I know, I know. แป๊บนึงนะ ให้มามี่ขยับก่อน โอ้ซื้อมาใหญ่ไปปะเนี่ยหึแต่ตัวหนูออกแต่ใหญ่ใหญ่ มา Yeah, stay, sit, sit, sit ก่อนลูก sit ก่อน อันดา sit ก่อน sit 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 yeah sit มานี่มานี่โอ้โหอันดา ไม่ใช่ว่ะ มานี่มานี่ อันดาอย่าเพิ่งใส่ผิด ใส่ผิดเฮ้ยใส่ผิดว่ะ ใส่ผิด ใส่ผิด อันดาอย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงชิชิอันดาอย่าเพิ่งโอเค Yeah, yeah, sit sit ก่อนลูก sit ก่อน sit ก่อน sit ก่อนก่อนนะ ใครอีกวะ ใครเคาะประตูเนี่ยช่างมัน